ลักษณะแห่งการถึงที่สุดทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย อวิชชาภิกษุละได้แล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้วในกาลใด ในกาลนั้นภิกษุนั้น เพราะความสำรอกออกโดยไม่เหลือแห่งอวิชชา เพราะการเกิดขึ้นแห่งวิชชา เธอย่อมไม่ปรุงแต่งซึ่งอภิสังขารอันเป็นบุญ ย่อมไม่ปรุงแต่งซึ่งอภิสังขารอันมิใช่บุญ ย่อมไม่ปรุงแต่งซึ่งอภิสังขารอันเป็นอเนญชา เมื่อไม่ปรุงแต่งอยู่ เมื่อไม่มุ่งมาดอยู่ เธอย่อมไม่ถือมั่นสิ่งใดๆในโลก เมื่อไม่ถือมั่นอยู่ เธอย่อมไม่สะดุ้งหวาดเสียว เมื่อไม่สะดุ้งหวาดเสียวอยู่ เธอย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอย่อมรู้ประจักษ์ว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้ ภิกษุนั้น ถ้าเสวยสุขเวทนาก็รู้ประจักษ์ว่า เวทนานั้นไม่เที่ยง อันเราไม่สยบมัวเมาแล้ว อันเราไม่เพลิดเพลินเฉพาะแล้ว ดังนี้ ถ้าเสวยทุกขเวทนาก็รู้ประจักษ์ว่า เวทนานั้นไม่เที่ยง อันเราไม่สยบมัวเมาแล้ว อันเราไม่เพลิดเพลินเฉพาะแล้ว ดังนี้ ถ้าเสวยอทุกขมสุขเวทนา ก็รู้ประจักษ์ว่า เวทนานั้นไม่เที่ยง อันเราไม่สยบมัวเมาแล้ว อันเราไม่เพลิดเพลินเฉพาะแล้ว ดังนี้ ภิกษุนั้น ถ้าเสวยสุขเวทนา ก็เป็นผู้ปราศจากกิเลสเครื่องร้อยรัดแล้ว เสวยเวทนานั้น ถ้าเสวยทุกขเวทนา ก็เป็นผู้ปราศจากกิเลสเครื่องร้อยรัดแล้ว เสวยเวทนานั้น ถ้าเสวยอทุกขมสุขเวทนา ก็เป็นผู้ปราศจากกิเลสเครื่องร้อยรัดแล้ว เสวยเวทนานั้น ภิกษุนั้น เมื่อเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบ ย่อมรู้ประจักษ์ว่า เราเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบ ดังนี้ เมื่อเธอนั้นเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ย่อมรู้ประจักษ์ว่า เราเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ดังนี้ ภิกษุนั้นย่อมรู้ประจักษ์ว่า เวทนาทั้งหลายทั้งปวง อันเราไม่เพลิดเพลินเฉพาะแล้วจักเป็นของเย็นในอัตภาพนี้เอง สรีระทั้งหลายจักเหลืออยู่ จนกระทั่งถึงที่สุดรอบแห่งชีวิต เพราะการแตกทำลายแห่งกาย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษยกหม้อที่ยังร้อนออกจากเตาเผาหม้อ วางไว้พื้นดินอันเรียบ ไออุ่นที่หม้อนั้นพึงระงับหายไปในที่นั้นเอง กระเบื้องทั้งหลายก็เหลืออยู่นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน กล่าวคือ เมื่อเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบ ย่อมรู้ประจักษ์ว่าเราเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบ ดังนี้ เมื่อเธอนั้นเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ย่อมรู้ประจักษ์ว่าเราเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ดังนี้ ภิกษุนั้นย่อมรู้ประจักษ์ว่า เวทนาทั้งหลายทั้งปวง อันเราไม่เพลิดเพลินเฉพาะแล้วจักเป็นของเย็นในอัตภาพนี้เอง สรีระทั้งหลายจักเหลืออยู่ จนกระทั่งถึงที่สุดรอบแห่งชีวิต เพราะการแตกทำลายแห่งกาย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือภิกษุผู้ขีณาสพ พึงปรุงแต่งปุญญาภิสังขาร หรือว่าพึงปรุงแต่งอปุญญาภิสังขาร หรือว่าพึงปรุงแต่งอเนญชาภิสังขารบ้างหรือหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เมื่อสังขารทั้งหลายไม่มี เพราะความดับแห่งสังขารโดยประการทั้งปวง วิญญาณพึงปรากฏบ้างหรือหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เมื่อวิญญาณไม่มี เพราะความดับแห่งวิญญาณโดยประการทั้งปวง นามรูปพึงปรากฏบ้างหรือหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เมื่อนามรูปไม่มี เพราะความดับแห่งนามรูปโดยประการทั้งปวง สลายตนะพึงปรากฏบ้างหรือหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เมื่อสลายตนะไม่มี เพราะความดับแห่งสลายตนะโดยประการทั้งปวง ผัสสะพึงปรากฏบ้างหรือหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เมื่อผัสสะไม่มี เพราะความดับแห่งผัสสะโดยประการทั้งปวง เวทนาพึงปรากฏบ้างหรือหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เมื่อเวทนาไม่มี เพราะความดับแห่งเวทนาโดยประการทั้งปวง ตัณหาพึงปรากฏบ้างหรือหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เมื่อตัณหาไม่มี เพราะความดับแห่งตัณหาโดยประการทั้งปวง อุปาทานพึงปรากฏบ้างหรือหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เมื่ออุปาทานไม่มี เพราะความดับแห่งอุปาทานโดยประการทั้งปวง ภพพึงปรากฏบ้างหรือหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เมื่อภพไม่มี เพราะความดับแห่งภพโดยประการทั้งปวง ชาติพึงปรากฏบ้างหรือหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เมื่อชาติไม่มี เพราะความดับแห่งชาติโดยประการทั้งปวง ชรามรณะพึงปรากฏบ้างหรือหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ถูกแล้ว ถูกแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงทำความสำคัญ จงเชื่อซึ่งข้อนั้นไว้อย่างนั้นเถิด ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงปลงซึ่งความเชื่อในข้อนั้นอย่างนั้นเถิด จงเป็นผู้หมดความเคลือบแคลงสงสัยในข้อนั้นเถิด นั่นแหละที่สุดแห่งทุกข์ละ ดังนี้แล